เดี๋ยวมื้อนี้จะมาขุดดินจับจอบปลูกหญ้านะคะ เพื่อที่จะเอาพันธุ์หญ้าไปขยายพันธุ์ให้กับวัวเนาะ เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน ตะกร้าหญ้า ตะกร้าหญ้านะ เนี่ย หมอเนี่ยมันได้ยินหมดเลย น้องเนีย โอเคนะคะ เฮาก็มาขยายพันธุ์หญ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาหญ้าใส่ที่เฮาขุดนะคะ นั่งลงก็ได้เด้อล่ะ นั่งลงก็ได้เด้อลูก ปลูกง่ายๆ เนาะ ตามสไตล์ บ่มีทฤษฎีดอก บ่มีว่าจะเอามันนอนออกหาตังเลย ง่ายดี แล้วก็กลบดินง่ายๆ นะคะ อย่างนี้เองนะคะ นี่ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไอ้น้ำมารดมันเนาะ รดง่าย ขุดง่ายนะคะ โอเค อันนี้กะปลูกเอาพันธุ์มัน ปลูกเอาให้มันเป็นต้นใหญ่ๆ แล้ว เฮาจั่งค่อยตัดเอาต้นมันไปขยายหลายๆ เพื่อที่จะให้เพียงพอต่องัวของเฮา มีงัวอยู่สามตัวนะคะ ก็ต้องขยายพันธุ์หญ้า หญ้าเนเปียร์นะคะ ต้นใหญ่ๆ แข็งๆ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ งัวมันกินดีเนาะ เฮาก็ตัด เวลาเฮาตัด เฮาก็ตัดแต่ตอนต้น ต้นอ่อนๆ นะคะ ขยายพันธุ์หญ้า นะคะ อย่างนี้นะคะ ปกติเขาจะนอนปลูกนะ แต่นี่เขาจะตั้งปลูกเนาะ พื้นที่เขามันจำกัด กะเฮ็ดตามสภาพที่เรามีนะคะ สภาพพื้นที่ที่เรามีนะ เดี๋ยวให้มันติดก่อน ค่อยเอาปุ๋ยมาหว่านกับเอาปุ๋ย เอาขี้ ปลูกถี่จัดเลยเด้นี่ เอาพันธุ์มันก่อนเด้นี่ ขยายพันธุ์หญ้าเนเปียนะคะ เพื่อที่จะเอาต้นพันธุ์มันไปขยายพันธุ์ต่อ เพื่อที่จะได้เอาไปขยายพันธุ์เอาไว้ให้ งัวกินนะคะ เป็นอาหารเสริมให้กับงัวเนาะ ค่ะเราก็จะปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นั่นเองง่ายๆเนาะ ใส่ ง่ายๆปลูกง่ายๆ ทำเกษตรง่ายๆ ไม่ต้องยากนะคะ โอเคนะคะ ค่ะกะอันนี้เนาะก็เป็นการขยายพันธุ์หญ้าเนเปียนะคะเนี่ยค่ะตัวหญ้าเนเปียก็เป็นประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับ ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะค่ะ เพื่อที่จะไปปลูกหญ้าให้แล้วเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะ